พระสมเด็จไม้เสาเอกกุฏิเก่า สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง องค์นี้จัดสร้างโดยหลวงปู่หินวัดระฆังปี 2512 คาดว่าการจัดสร้างไม่เกิน 2,000 องค์ ปัจจุบันหายากแล้วนะครับ เพราะว่า ชาวต่างชาติทราบมาก่อนพวกเราแล้วนะครับ ว่ามีการจัดสร้างอยู่ก็ตามเช่าตามเก็บนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการจัดสร้างหนังสือเป็นภาษาต่างชาติด้วยครับองค์นี้ ปัจจุบันหายากมากแล้วครับ เพราะว่า เป็นเสาไม้เอกในกุฏิของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับพี่ลองคิดดูว่าพุทธคุณจะสักขนาดไหนนะครับ พุทธคุณ พุทธานุภาพในการ บริกรรมคาถาบริกรรมวิปัสสนาของท่านสมเด็จโตนะครับ ก็พุทธคุณก็แผ่ซ่านเข้าไปในเสาไม้ของกุฏิท่านนี่แหละครับ ผมถือว่าองค์นี้สุดยอดเลยและพิเศษครับ ไม่ใช่พิเศษ อุดมวลสารทุกองค์ครับนะครับ อุดมวลสารสมเด็จวัดระฆังและผงวิเศษต่างๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตครับ รุ่นนี้จะสร้าง2พิมพ์นะครับ พิมพ์หลังเรียบนะครับ และพิมพ์หลังรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โต หลังรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยจัดว่าเป็นพิมพ์กรรมการซึ่งหายากมากครับ ลองหาไว้ใช้ดูนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนนะ เพราะว่ามีของเลียนแบบด้วยนะครับ